สวัสดีครับ ผม takato นะครับ จากเว็บไซต์ gadzbox ดอท คอม มี สิบ เรื่องที่อยากรู้ใน Samsung Galaxy Note Pro นะครับ ที่อยากจะมาแนะนำ เรื่องแรกนะครับ Multi Window เป็นยังไงบ้างเอ่ย เห็นบอกว่ามีการปรับปรุงใหม่ เปิดได้ทั้งสี่หน้าจอเนี่ย นี่เปิดโชว์เลย แล้วก็มีระบบใหม่นะครับ Virtual Keyboard ที่สามารถทำให้เราเวลาพิมพ์ข้อความใช่ไหมครับ แล้วเราขี้เกียจนะครับ เรากด Ctrl A เพื่อ Copy ทั้งหมดนะครับ คลุมดำทั้งหมด Ctrl C เพื่อ Copy Ctrl V เพื่อวางนะครับ แล้วก็สามารถกด Ctrl X นะครับ เพื่อลบข้อความได้ ตามมาด้วยระบบตัว Magazine ยู เอ็กซ์ นะครับ ที่ทำการสไลด์แบบนี้ได้ ความจริงมีแค่สองหน้าต่างนะครับ แต่ว่าเราสไลด์มาด้านข้าง ปกติถ้าเป็น Galaxy Note สิบจุดหนึ่ง สองพันสิบสี่ Edition เนี่ย ก็ต้องปัดขึ้นใช่ไหมครับ แต่นี่เปลี่ยนใหม่มาเป็นด้านนี้แทนนะครับ ตามมาด้วยตัวโปรแกรมเอกสารที่มีเฉพาะใน Samsung Galaxy Note Pro นะครับ เช่นตัว Word Excel PowerPoint นะครับ แล้วก็ไม่ใช่นี้เป็นโปรแกรมแบบเด็กๆนะครับ ถ้ามีเอกสารอยู่แล้ว ก็สามารถเปิดโปรแกรมเอกสารนั้น แล้วก็ทำการ edit แก้ไขได้ทันทีเลยครับเรื่องต่อมาเป็นเรื่องของตัวโฟลเดอร์นะครับ มีการปรับปรุงแบบใหม่ และเรื่องต่อมาก็คือเรื่องของไอคอนแบบใหม่ครับ ที่สำคัญนั้นตัวระบบ Setting นั้นก็เปลี่ยนไอคอนใหม่เช่นเดียวกัน ตัวระบบ S-Voice ก็มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ครับ Android ที่ใช้ใน Samsung Galaxy Note Pro ก็เป็น Android เวอร์ชันใหม่ล่าสุด Android KitKat นะครับ สี่จุดสี่จุดสอง สามารถกดเล่นลื่นไหลได้ทีเดียว เล่นเกมก็เล่นได้ไม่มีปัญหานะครับอันนี้คือเรื่องทั้งหมดที่มีใน Samsung Galaxy Note Pro นะครับ ใครเห็นใครๆก็อยากได้ และที่สำคัญนะครับ คะแนน Benchmark ออกมานั้นค่อนข้างสูงเลยทีเดียว สามหมื่นสี่พัน เนี่ย เทียบเท่ากับ Samsung Galaxy Note สาม เลยทีเดียว นี่คือ Samsung Galaxy Note Pro นะครับ แล้วก็มีเรื่องอยู่นิดนึง หน้าแรกนะครับ ก็สามารถปรับแต่งได้เหมือนใน Galaxy เอส โฟร์ แต่ที่มีแปลกใหม่ก็คือสไลด์แบบใหม่ครับ ปกติก็จะมีวิ่งวิ่งนะครับ เป็นลายหมึก แต่อันนี้เป็นแบบที่สามครับ ก็คือเป็นเหมือนแบบเป็นสไลด์แบบเป็นแท่งๆ ฟุบขึ้นไปนะครับ อ่ะ นี่คือแท็บเล็ตใหม่ใหญ่ที่สุดนะครับ สิบสอง นิ้วในระบบ Android Samsung Galaxy Note Pro ใครเห็นใครๆก็อยากได้ หากสนใจก็ลองดูใน Samsung Shop ใกล้บ้านนะครับ งั้นวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ